สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ BMW E หกสิบ นะฮะ มาทำท่อคู่เหมือน เอ็ม ห้า มีเทคนิคของเรามีอยู่นะครับคันนี้ใส่ชุดแต่ง เอ็ม ห้า มาแล้วนะฮะ แต่โดยรวมแล้ว E หกสิบ ทั่วไปเนี่ย ที่ไม่ใช่บอดี้ เอ็ม ห้า แท้เนี่ย บางทีจะไม่สามารถวางท่อฝั่งนี้ได้นะครับ คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ออกหม้อลูกใหญ่ได้ แต่บางทีถ้าไม่ใช่ เอ็ม ห้า แท้ฝั่งนี้จะวางไม่ได้ แต่เรามีเทคนิคนะฮะเพราะหม้อสูตรพิเศษของเรานะฮะ จะเป็นสูตรเสียงซุปเปอร์คาร์ปลายก็ใช้เป็นคาร์บอนนะครับโควิดนะครับ ขนาดกำลังเต็มซุ้มนะฮะกำลังดีสแตนเลสสามศูนย์สี่หนามิลห้าดัด ซี เอ็น ซี นะครับ รอยต่อจะน้อยนิดหนึ่งนะฮะ หน้าแปลนสแตนเลสนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ฝั่งเนี้ยสำคัญเลย เราจะวางได้ดูดุดุเหมือน เอ็ม ห้า เลย เดี๋ยวไปฟัง คลิปเสียงและตาเร่งนะฮะ ว่าจะเป็นยังไงครับ ก็เรียกว่าดึงไวนะ มาไวท้ายหนัก ต่อเนื่องทุกเกียร์นะครับ คลิป test อัตราเร่งนะครับ BMW E หกสิบ นะครับ กับชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST ท่อสูตรรับหญิงทองหล่อ เสียงซูเปอร์คาร์แบบ เอ็ม ห้า อีกต่างหาก อัตราเร่งก็ผมว่าลื่นเลยนะ เรียกว่ารอบกลางรอบสูงเนี่ย เรียกพลังออกมาให้ได้ใช้แบบในเครื่องยนต์ A เนี่ย รอบก็กวาดดีนะฮะ ขึ้นลื่นแบบไม่มีหมด เพราะท่อไอเสียเนี่ยออกแบบมาให้ flow ไอเสียในรอบกลางและรอบสูงได้ดีกว่าเดิมนะครับ รวมถึงขนาดไซส์แป๊บที่เรา ขยายขึ้นด้วยนะครับ ก็ตามนี้นะครับสนใจชุดท่อเสียง เอ็ม ห้า นะฮะของ อาร์ท ท่อซิ่งเนี่ย มาที่ร้านเราได้เลยนะครับ จัดจบให้ได้ทุกรุ่นนะครับ หรือแม้กระทั่ง E หกสิบ คันนี้อยากจะตี header ของเราก็จัดได้นะครับ กับ อาร์ท ท่อซิ่ง EURO ARTS EXHAUST ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อเสียงซุปเปอร์คาร์แบบ เอ็ม ห้า ครับ